วันที่ 4 กรกฎาคม 2566 นายชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ได้ให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการซ้อมแผนเผชิญเหตุสถานการณ์วิกฤตฉุกเฉินด้านสุขภาพจิตจังหวัดน่าน โดยมี นายวรินทร์เทพ เชื้อสำราญ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดน่าน กล่าวรายงาน นายแพทย์บุญชัย นวมงคลวัฒนา ที่ปรึกษากองส่งเสริมและพัฒนาสุขภาพจิต กรมสุขภาพจิต และนายแพทย์กวี โพโน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุง ให้การต้อนรับ และเป็นวิทยากรบรรยาย หัวข้อ สถานการณ์ความรุนแรงผู้ป่วยจิตเวช ยาเสพติดและผู้ป่วยจิตเวชที่มีความเสี่ยงสูงต่อการก่อความรุนแรงในเขตสุขภาพที่ 1 และการแก้ไขปัญหาการฆ่าตัวตาย โดยสร้างการมีส่วนร่วมของเครือข่ายในและนอกระบบสาธารณสุข ณ ห้องประชุมโรงแรมน่านกรีนเลควิว อำเภอเมือง จังหวัดน่าน สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน